หลินเปิดทางด้วย เตรียมห้องผ่าตัดรักษาอาการของกระรอก
ห้องผ่าตัด standby เรียบร้อยค่ะนำพี่กระรอกมาได้เลยค่ะ
กลับมานะกระรอกกลับมา อย่าตายนะ นายมีงานใหญ่ที่จะต้องทำอีกเยอะ
มีชุดเกราะกรีนมาคอเตรียมไว้ให้พี่กระรอกได้ใส่ใหม่แล้วค่ะ เรามาทดสอบกันตอนที่เขาฟื้นเลยดีไหมคะพี่บุญมา
ดีมากน้องรินขอบใจมาก
องค์กรม่วงป่าที่นำโดยอานัส ผู้นำที่หมายปรองจะปกครองโลกมนุษย์ ด้วยระบบเผด็จการอานัส ผู้เป็นพันธมิตรเดียวกับนายพลอำนาจในทางทหาร องค์กรม่วงป่าได้เรียกประชุมที่ยานลอยฟ้าม่วงป่า เพื่อวางแผนกำจัดศัตรูร้ายของพวกเขา นั่นคือกัปตันมาคอหนึ่งอาทิตย์ต่อมากระรอกได้ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์แบบ
กระรอกนี่คือชุดกรีนมาครอที่จะให้นายทดสอบสวมใส่ ใส่และทดสอบประสิทธิภาพของมันแล้วรายงานผลด้วยนะ ฝึกการทดสอบใช้ชุดนะเพื่อจะได้มีเหตุการณ์สำคัญที่จะต้องใช้ ใส่ได้พอดีเลยอ่ะ ขอบใจมากนะรินบุญมา แล้วนายรู้ได้ยังไงว่าฉันกำลังแย่อยู่ในรังโจรในตอนนั้นล่ะบุญมา โดน spy นกแก้วมาคอของเราบินตรวจตราไปทั่วประเทศ เลยรู้ว่ามันกบดานอยู่ที่ไหนและตัวจริงมันคือองค์กรม่องปาไงล่ะหัวหน้าใหญ่มันชื่ออานัส มันเป็นพันธมิตรกับนายพลอำนาจ และเราจะวางแผนกันบุกพวกองค์กรม่องป่าในอีกไม่ช้า นายพลอำนาจออกคำสั่งเปิดน่านฟ้าให้เราด้วยนะ เราจะแกะพิกัดของเจ้ากัปตันมาคอจากโดรนนกแก้วของพวกมัน เราต้องรุกฆาตให้พวกมันไม่ทันตั้งตัวเจ้ากัปตันมาคอ <laughs> อัคคีศิลาเหล็กไหล ได้เวลาที่เจ้าทั้งสามจะไปถล่มรังของพวกกัปตันมาคอแล้ว ฉันจะนั่งรอดูความสำเร็จอยู่ตรงนี้ พวกเจ้าไปได้ ครับผม
ศิลา อัคคี เหล็กไหล สามนักฆ่า อาวุธชีวจักรกลขององค์กรม่วงป่า ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่องานก่อการร้ายแทรกซึม สังหาร เพื่อแผนยึดครองโลก มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เราถูกโจมตีแล้ว ไปเปลี่ยนชุดเร็วกระรอก กัปตันมาคอ วันนี้วันตายของพวกแก ข้าเหล็กไหลและเพื่อนอีกสองคน อัคคีและศิลา จากองค์กรม่องป่า วันนี้จะมาฆ่าพวกแกให้ตายทั้งหมด ไม่น่าเชื่อว่าพวกองค์กรม่องป่ามันจะรู้ที่อยู่ของเราก่อนได้ ฉันคือเซนเกลียมาคอ ฉันคือกรีนมาคอ ชื่ออะไรฉันไม่สนพวกแกต้องตายย่าเข้ามาเลยย่า ปืนกระจอกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก นี่เนี่ยแก เอื้อ โอ้ บุญมาเป็นอะไรไหม
ก่อนห่วงคนอื่นห่วงตัวเองดีกว่าไหมเจ้ากรีนมาครอ เฮ้ย อะไรวะนั่น
เอื้อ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 เจ้าอัคคีฉันมาช่วยแล้ว
รินเปิดโหมดกรีนมาคอถ่ายเทพลังงานให้ที
จัดไปเลยพี่กระรอก
โปรดติดตามชมได้ใหม่ในตอนต่อไป และขอคนละ1 Subscribe 1 ไลค์ 1 แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ